อ่ะก็สวัสดีครับนักศึกษานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในเรื่องของมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับหรือตัวย่อก็มผชนะครับมม้าผอพึ่งชอช้างนะครับ มาตรฐานชุมชนนะครับ ความหมายนะครับก็คือข้อกำหนดด้านคุณภาพที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ชุมชนให้เป็นที่เชื่อถือนะครับ เป็นที่ยอมรับและสร้างความมั่นใจ ให้แก่ผู้บริโภคในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ โดยมุ่งเน้นให้เกิด การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ เพื่อยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ชุมชนให้เป็นมาตรฐานที่กำหนด และสอดคล้องกับนโยบาย OTOP โดย ในแต่ละผลิตภัณฑ์ก็จะมีข้อกำหนดที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ ก็ 1 ผู้ผลิต ชุมชนมีความเข้าใจและมีความรู้ในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ สินค้าที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ สินค้าเป็นที่เชื่อถือนะครับของตลาดนะครับ สามารถนำผลิตภัณฑ์เข้าคัดสรร OTOP ได้นะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนเพื่อพัฒนา ที่เหมาะสมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการรับรองมาตรฐานชุมชนนะ ก็จะเป็นลักษณะของเดี๋ยวอาจารย์จะมีเอกสารให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของกรอบขอบข่ายมันนะครับ ก็คือเอกสารนี้นะหนึ่งนะครับ ขอบข่ายนะครับ เอกสารนี้ กำหนด นิยามคุณสมบัติของผู้ยื่นคำขอการรับรองและตรวจสอบติดตามการยกเลิกรับรองและอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ สองนิยามก็จะเป็นลักษณะของการบอกความหมายนะครับ ก็คือการรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชน ก็หมายถึงการให้การรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชนของผู้ผลิตในชุมชน ที่เกิดการรวมตัวกันประกอบกิจการใดกิจการหนึ่ง ทางนี้จดทะเบียนอย่างเป็นทางการหรือไม่จดทะเบียนเป็นการรวมกลุ่มเองโดยธรรมชาติ หรือชุมชนในโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ที่ ผ่านการคัดเลือกจากจังหวัดและหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมได้กำหนดไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง 2.2 จะเป็นเรื่องผู้ยื่นคำขอ 2.3 ก็เป็นผู้ที่ได้รับการรับรองนะ คือเป็นลักษณะของความหมายนะยังไงนักศึกษาไปอ่านเพิ่มเติมเองแล้วกันนะครับ แล้วก็ 3 คุณสมบัติของผู้ ยื่นคำขอนะครับ นะครับ ก็จะมี 1 ผู้ยื่นคำขอต้องมีคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้ 1.1.1 นะครับ เป็นผู้ผลิตใน ชุมชนโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์2 1 3.1.2 นะครับ เป็นกลุ่มหรือเป็นสมาชิกของกลุ่มเกษตรกร หรือกลุ่มสหกรณ์หรือกลุ่มอื่นๆนะครับ 4 การรับรองนะครับ การรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชนประกอบด้วยการดำเนินการดังนี้นะครับ ก็คือ 1.1.1 นะครับ ก็คือการตรวจสอบสถานที่ผลิต 4.1.2 ก็คือการติดตามผลและคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่ได้รับการรับรองนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ 4.2 ในเรื่องของการขอใบรับรองนะครับ 4.3 ก็ในเรื่องการเมื่อได้รับคำร้องขอตามใบรับรองแล้วนะครับ แล้วก็ 4.4 ก็ประเมินผลการตรวจสอบว่าเป็นไปตามมาตรฐานชุมชนที่ได้กำหนดไว้หรือไม่นะครับ แล้วก็ 4.5 ก็ในเรื่องของ ใบรับรองผลิตภัณฑ์มีอายุ 3 ปีนะครับ แล้วก็ 4.6 การขอต่อ ใบรับรองนะครับได้ไงนักศึกษาไปอ่านเพิ่มเติมเอานะอาจารย์พูดแบบคร่าวๆให้ฟังก่อนเท่านั้นเอง นะครับ 5 ในเรื่องของเงื่อนไขและการตรวจติดตามนะครับ ก็ 5.1 ผู้ได้รับการรับรองนะครับ ต้องรักษาไว้ซึ่งคุณภาพนะครับ 5.2 ก็การประเมินผลการตรวจสอบตัวอย่างที่สุ่มซื้อเพื่อติดตามผลนะครับ แล้วก็ 5.3 ก็การตรวจติดตามผลทำอย่างน้อยปีละ 1 ครั้งนะครับ 6 ก็พูดถึงการยกเลิกการรับรองนะครับ ก็จะมี 6.1 นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ตรวจติดตามไม่เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ 6.2 ผู้ได้รับการรับรองขอยกเลิกใบรับรอง 6.3 มีการประกาศแก้ไขหรือการยกเลิกมาตรฐานนะครับ 6.4 เมื่อใบรับรองครบอายุ 3 ปีนะครับ แล้วก็ 6.5 ก็คือกรณีการกระทำอันเป็นฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับ ก็จะโดนยกเลิก นะครับ อื่นๆนะครับ ก็ในกรณีที่ยกเลิกใบรับรอง ผู้ได้รับการรับรองต้องยุติใช้สิ่งพิมพ์สื่อโฆษณานะครับ 7.2 นะครับสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมไม่รับผิดชอบในการกระทำใดๆของผู้ได้รับการรับรองที่ได้กระทำไปโดยไม่สุจริตหรือไม่ปฏิบัติตามกฎและฝ่าฝืนกฎเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นขั้นตอนต่างๆนะครับ ในการดำเนินงานเพื่อขอใบรับรองนะครับ แล้วนี่ก็เป็น ที่ได้ใบรับรองแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมีเอกสารเพิ่มเติมให้นะครับ ส่งให้ทางไลน์นะครับ นะโอเคครับผม